สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นคลิปง่ายๆนะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำอันนี้ค่ะ เป็น healthy snack นะคะ ถั่วลูกไก่นะคะ ถั่วลูกไก่อบกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพื่อนๆ สูตรนี้คือทำง่ายแล้วก็อร่อย ถั่วลูกไก่เนี่ยประโยชน์เยอะเนาะ เพื่อนๆที่เป็นสายสุขภาพสายออกกำลังกายเนี่ยจะรู้ดี อันนี้อร่อยมากแอนชอบ คือความกรอบเนี่ยแล้วแต่เลยนะ ถ้าอยากให้กรอบกว่านี้คืออบนานกว่านี้แต่แอนอะเคี้ยวลำบากมีเหล็ก เพราะฉะนั้นกรอบมากไม่ได้ <laughs> แต่อันนี้ก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ
ส่วนผสมมีแค่ไม่กี่อย่างนะคะ ถั่วลูกไก่ที่ใช้เนี่ยคือเป็นถั่วลูกไก่ที่ต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งดีนะคะ เพื่อนๆส่วนใหญ่แอนจะต้มไว้แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ อย่างอื่นเนี่ยคือส่วนผสมอย่างอื่นเนี่ยแล้วแต่ชอบที่หลักๆที่จะต้องมีก็คือน้ำมันมะกอกแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นเนี่ยคือแล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ของแอนมีเกลือพริกไทยแล้วก็มีพริกป่นนะคะ พริกป่นละเอียดอะค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ถั่วลูกไก่ของเราลงไป เนี่ยค่ะ น้ำมันที่ใช้แอนใช้น้ำมันมะกอก เพื่อนๆจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบหรือของที่มีอยู่เลย เนี่ยเห็นไหมคะว่าเม็ดถั่วของแอนอะแห้งสนิทนะคะ มันต้องให้แห้งสนิทไม่งั้นจะไม่กรอบค่ะเพื่อนๆ คลุกให้น้ำมันเคลือบถั่วทั้งหมดนะคะ แล้วก็เทใส่หม้อทอดของเราเลย เราจะอบที่ไฟ 200 องศานะคะ รอบแรก 10 นาที แล้วก็รอบที่ 2 ก็ 10 นาทีเหมือนกันค่ะ คือถ้าเพื่อนๆชอบ ความกรอบมากกว่านี้นะคะ ก็ได้เลย ก็คือใช้เวลานานกว่านี้ หลังจากที่ครบ 20 นาทีแล้วเนี่ย เอาออกมาคนอีกรอบหนึ่ง แล้วเพื่อนๆสามารถใส่กลับเข้าไปได้ใหม่นะคะ อีกสัก 5 นาทีก็ได้เพื่อแล้วแต่ชอบ แต่ว่าของแอนอะอย่างที่บอกคือฟันใส่เหล็ก <laughs> กรอบมากไม่ได้นะคะ ก็จะกรอบได้ประมาณนี้ แต่ว่าหม้อทอดแต่ละใบก็อาจจะไม่เท่ากันซะทีเดียวนะคะ เพื่อนๆเรื่องเวลาค่ะ แล้วก็เราก็ต้องดูที่ปริมาณถั่วที่เราทำด้วยเนาะ ของแอนวันนี้ ก่อนทำแอนชั่งดูแล้ว ถั่วของแอนคือครึ่งกิโลนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่เอาเสียงให้เพื่อนๆฟังว่าเขากรอบนะคะ มีความกรอบ ทิ้งไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ หรือว่าจะเทใส่จานใส่ถาดอะไรให้เย็นเร็วๆก็ได้นะคะ แล้วก็ เก็บใส่กล่องปิดฝาอยู่ได้หลายวันค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าของแอนก็อยู่ไม่เคยข้ามวันนะคะ เดี๋ยวก็หมด <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ